สำหรับจุดเด่นของ Silvermane Valorplate นั่นคือในส่วนของ Weapon Technique Charge Speed ซึ่ง Weapon Technique ตรงนี้ที่เขาพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Northern Technique และ Southern Technique ที่เราสามารถทำได้ ซึ่งสำหรับเกม Godfall เองนั้น Northern และ Southern Technique มันก็จะแตกต่างกันตามประเภทของอาวุธ และด้วยจุดเด่นของ Valorplate ตัวนี้มันอยู่ที่ Weapon Technique เพราะฉะนั้น build ที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้ มันคือ build ที่เราจะสามารถใช้ Northern หรือ Southern Technique ได้บ่อย และค่อนข้างถี่ ซึ่งนั่นก็คือผลลัพธ์จาก Weapon Technique Charge Speed ซึ่งวิธีที่เราจะเก็บ Weapon Charge Speed ใน build นี้มันจะมีหลายทาง ไม่ว่าจากทาง Critical Hits Parry และในส่วนของ Archon Fury เพราะ Silvermane Valorplate เองนั้น Archon Fury มันก็เพิ่ม Weapon Technique Charge Speed ให้กับเราอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการเก็บ Weapon Technique Charge Speed จากทางที่บอกมา Archon Fury ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับ build นี้ด้วย และเนื่องจาก build นี้เป็น build ที่ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำให้สำหรับคนที่เล่นคนเดียวหรือว่าผู้เล่นสไตล์โซโล่ เพราะฉะนั้นความอยู่รอดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ รวมไปถึงใน build นี้เราจะสามารถมี buff ได้ถึง สาม buff และ debuff ได้ หนึ่ง อัน ซึ่ง buff ที่เราจะได้จะมี Blessing of Luck Blessing of Infusion และ Blessing of Endurance และทางฝั่งของ debuff ที่ศัตรูเราจะได้เป็น Mark of Weakness รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้จะเป็นไงเราไปดูกันใน Takeshi มีคำตอบกับเกม Godfall ครับ และใน part แรกที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือวิธีการเก็บ Weapon Technique Charge Speed ซึ่งอย่างที่เราได้บอกกันไปมันมีอยู่ สาม ทางนั่นคือในส่วนของ Critical Hits Parry และ Archon Fury ทีนี้เราจะไปเริ่มดูกันที่ Critical Hits กันก่อน ของชิ้นแรกที่เราจะมาดูกันที่จะช่วยทำให้เราได้ Weapon Technique ขึ้นมาจาก Critical Hits นั่นก็คือในส่วนของ Lion Talisman ซึ่งเจ้าตัว Lion Talisman เองมันเป็นส่วนหนึ่งในหมวดหมู่ Charm สำหรับ Lion Talisman มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีติด Critical Hits กับศัตรู เราจะได้ Weapon Technique Charge ขึ้นมาเลยทันที และมีหนำซ้ำเรายังได้ Weapon Technique Charge Speed ซึ่ง buff ของ Weapon Technique Charge Speed ตรงนี้จะมีระยะเวลาอยู่กับเราสูงถึง สิบ วินาที และในกรณีที่เราไม่มี Lion Talisman เราสามารถมาเลือกใส่ Augment ได้ ซึ่ง Augment ที่เราพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Augment ที่มีชื่อว่า Paradise สำหรับ Augment ตัวนี้มันบอกเลยว่าเราจะได้ Weapon Technique Charge Speed ขึ้นมา ซึ่ง buff ตัวนี้จะอยู่กับเราเป็นเวลา สิบ วินาที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีติด crit โน้ตกันนิดนึงในเรื่องของคำพูดที่ผมบอกว่าตีติด crit นี้มันคือทุกอย่างที่เราทำในการทำ damage กับศัตรู เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีตัวเลขเป็น Critical Hits ขึ้นมา buff ตัวนี้ก็จะทำงานทันที ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่าง Lion Talisman กับ Paradise มันอยู่ตรงที่ว่า Lion Talisman นั้นทุกครั้งที่เราตีติด crit นอกเหนือจาก buff ที่เราจะได้เป็นเวลา สิบ วินาที เรายังได้ Weapon Technique Charge ทันทีส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยความเห็นส่วนตัวแล้วผมอยากจะแนะนำให้ใส่เป็น Lion Talisman ใน Charm แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆ เราสามารถเลือกใส่ Augment Paradise แทนได้ครับ หลังจากที่เราดูวิธีการที่เราจะได้ Weapon Technique Charge ขึ้นมาจาก Critical Hits ไปแล้วสิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือเราจะเอา Critical Hits มาจากไหน Critical Hits ที่เขาพูดถึงในเกม Godfall เขาพูดถึง Critical Hit Chance หรือว่าโอกาสที่เราจะตีติด Critical Hits ซึ่งจากตัวอย่างที่ดูกันอยู่นะตอนนี้เลย Critical Hit Chance Base ของผมอยู่เพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าผมตีศัตรู หนึ่งร้อย ครั้ง มันมีโอกาสติดเพียงแค่ สิบสี่ ครั้ง ทีนี้ถามว่า Critical Hit Chance แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันพอไหม ผมต้องบอกเลยว่ามันไม่พอ ซึ่งการที่ Critical Hit Chance ของเรามันไม่พอนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือใส่ Luna Token ในช่องของ Charm แต่ทว่าในเคสนี้เราไม่สามารถทำได้เพราะเราได้ล็อกช่อง Charm ไว้แล้วว่าเป็น Lion Talisman เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะนำเสนอ สอง วิธีที่เราจะสามารถหา Critical Hit Chance ขึ้นมา เพื่อทำให้เราสามารถตีติด Crit ได้บ่อยขึ้น และใน part แรกของการหา Critical Hit Chance เพิ่มมันอยู่ที่ Lifestone และ Banner ซึ่งทางฝั่งของ Lifestone ผมเลือกใช้เป็น Archon's Tear ซึ่ง primary effect ของมันนั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Lifestone ตัวนี้เราจะได้ Critical Hit Chance และ Critical Hit Damage เพิ่ม ซึ่ง buff Critical Hit Chance และ Critical Hit Damage ตรงนี้จะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที หลังจากที่เราใช้ Lifestone ทีนี้ทางฝั่งของ Banner ผมได้เลือกใช้เป็น Mesa's Banderole สำหรับ primary stat ที่มันให้มานั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปัก Banner นี้ลงพื้น และเราอยู่ในวงออร่าของมันเราจะได้ทั้ง Critical Chance และ Critical Hit Damage โน้ตกันนิดนึงสำหรับ Critical Chance ที่ผมได้นะตอนนี้กับ Banner ตัวนี้มันอยู่ที่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง level ของ Banner มันอยู่แค่ level สี่สิบสาม ไม่ใช่ ห้าสิบ และมันเป็นของ Epic ไม่ใช่ Legendary ถึงแม้ว่า Lifestone และ Banner มันจะเป็นที่ที่เราจะสามารถหา Critical Hit Chance มาเพิ่มได้ แต่ทว่า buff ทั้ง สอง ตัวนี้ก็มีข้อจำกัด ทางฝั่งของ Banner เองนั้น เนื่องจากเราไม่ได้เล่นสาย Banner เพราะฉะนั้น Banner ของเราจะอยู่ได้ไม่นาน และไม่สามารถเรียกมันออกมาได้ถี่ ทางฝั่งของ Lifestone เองนั้นเราก็สามารถใช้ได้เพียงแค่ สาม Charge จนกว่าเราจะเก็บ Life Orb หรือว่าลูกแก้วสีเขียวที่ลอยอยู่บนพื้น เมื่อเลือดของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเลือดเต็มนั่นเอง และด้วยข้อจำกัดของ Banner และ Lifestone อย่างที่ได้บอกกันไป มันเลยนำมาสู่ทางที่ สอง ที่เราจะสามารถหา Critical Hit Chance มาเพิ่มได้ นั่นก็คือในส่วนของ Blessing of Luck ทีนี้ถ้าเราอ้างอิงตาม Codex ในตัวเกมในหมวดหมู่ของ Blessing หรือว่า buff ที่เราจะได้ในตัวเรานั้น Blessing of Luck มันเขียนบอกไว้ว่ามันจะให้ Critical Hit Chance เพิ่มกับเรา ถ้ามันติด และอย่างที่เราทราบกันดีว่าในส่วนของ skill ในหมวดหมู่ Critical Hit Chance มันก็มีโอกาสที่จะให้ Blessing of Luck กับเรา แต่ทว่าการที่เราจะได้ Blessing of Luck จากหมวดหมู่ Critical Hit Chance ใน skill ของเรานั้น เราจะต้องตีติด crit และมันมีโอกาสเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ level สาม และที่ level ห้า เรามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเดียวกันที่เราจะได้ Greater Blessing of Luck ซึ่งมันจะให้ Critical Hit Chance เพิ่มขึ้นมามากกว่า Blessing of Luck ทีนี้ถามว่าเราจะทำให้มันติดได้ยังไงด้วยโอกาสอันน้อยนิดตรงนี้คำตอบมันอยู่ที่อาวุธครับ และอาวุธที่ผมพูดถึงอยู่นั้นมันมีชื่อว่า Drazkul's Legacy เป็น Legendary Longsword สำหรับ Primary Stat ของมันมันถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกมาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีโดนศัตรูด้วย Northern Technique ย้ำว่าเพียงแค่ตีโดนเท่านั้น เราก็จะได้ Blessing of Luck แบบ Guarantee และใน part ที่ สอง มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีโดนศัตรูด้วย Southern Technique เราจะได้ Blessing of Infusion แบบ Guarantee เช่นเดียวกัน ทีนี้ถามว่า Drazkul's Legacy จะส่งผลยังไงกับ build นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นวิดีโอว่าในส่วนของ Weapon Technique ที่เขาพูดถึงในเกม Godfall เขาพูดถึง Northern Technique และ Southern Technique ที่เราสามารถใช้ได้ และอย่างที่เราได้บอกไปอ้างอิงจาก Codex ในเกม Blessing of Luck มันเพิ่ม Critical Hit Chance ให้กับเรา นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Northern Technique กับ Drazkul's Legacy นั้น มันจะทำให้เราได้ Blessing of Luck แบบ Guarantee ซึ่งมันจะเพิ่ม Critical Hit Chance ให้กับเรา นั่นหมายความว่าระหว่างที่เราตีศัตรูด้วย buff ของ Blessing of Luck อยู่นั้น มันจะทำให้ Lion Talisman ทำงาน ซึ่งเราจะได้ Weapon Technique Charge และ Weapon Technique Charge Speed Buff ซึ่งระหว่างที่เราตีไปเรื่อยๆนั้น Lion Talisman มันก็จะเก็บ Weapon Technique ให้กับเรา และเมื่อมันเก็บให้กับเราเสร็จ เราก็สามารถวนกลับมาใช้ Northern Technique กับ Drazkul's Legacy ซึ่งมันก็จะทำให้ Blessing of Luck ติดอีกครั้งหนึ่ง และมันก็จะวนการทำงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทำให้เราสามารถได้ Weapon Technique จาก Critical Hit และนี่คือการทำงานของ Lion Talisman ควบคู่กับ Drazkul's Legacy ครับ หลังจากที่เราได้ดูวิธีการเก็บ Weapon Technique Charge กับ Critical Hit ไปแล้ว สิ่งถัดมาที่เราจะมาดูกันก็คือการเก็บ Weapon Technique Charge กับการ Parry ซึ่งในเคสนี้ผมได้เลือกใส่มาเป็นแหวนที่มีชื่อว่า Adamantite Band สำหรับ Primary Stat ของมันมาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถ Parry ศัตรูได้สำเร็จ เราจะได้ Weapon Technique Charge Speed ซึ่ง buff ตัวนี้จะอยู่กับเราเป็นเวลา สิบ วินาที มีหนำซ้ำ Weapon Technique ครั้งต่อไปที่เราทำกับศัตรูนั้นเราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่ม ซึ่งในเคสนี้เราจะทำ damage ได้เพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านอกเหนือจากการเก็บ Weapon Technique Charge กับ Critical Hit แล้วนั้น ถ้าเราเลือกที่จะ Parry ศัตรู ไม่ว่า Northern หรือ Southern Technique ครั้งต่อไปที่เราทำกับศัตรู เราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่ม สำหรับแหวน Adamantite ถือว่าเป็นแหวนที่สำคัญมากๆสำหรับการ Parry เพื่อเก็บ Weapon Technique Charge และเป็นการเพิ่ม Weapon Technique Damage ให้กับเราด้วยครับ ทีนี้ทางฝั่งของ Parry ยังไม่จบแต่เพียงแค่นั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ใน Augment นั่นก็คือใส่ Augment ที่มีชื่อว่า Glacial Wall สำหรับ Glacial Wall ใน Primary Stat มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา Parry ศัตรูสำเร็จ เราจะได้ Blessing of Endurance และถ้าเราอ้างอิงจาก Codex ในตัวเกม Blessing of Endurance มันจะช่วยลด damage ที่เราจะโดน เมื่อเรารวมการทำงานของ Glacial Wall กับ Adamantite Band แล้วนั้น ต่อหนึ่งครั้งที่เรา parry ศัตรูสำเร็จ เราจะได้ทั้ง Weapon Technique Charge Speed Weapon Technique Damage และได้ buff ที่จะลด damage ที่ศัตรูสามารถทำกับเราได้ ภายในการ parry เพียงแค่ครั้งเดียวครับ อย่างที่เราได้บอกไว้ตอนต้นว่า Archon Fury ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในเคสนี้ เพราะในส่วนของ Silvermane Valorplate เองนั้น Archon Fury ส่วนหนึ่งของ buff ที่เราจะได้ในโหมดนี้ มันก็คือ Weapon Technique Charge Speed เพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งถัดมาที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือการเก็บ Archon Fury เพื่อที่จะเอา Weapon Technique Charge Speed และสำหรับการเก็บ Archon Fury Charge นั้นผมได้เลือกมาเป็น Augment ที่มีชื่อว่า Loyalty สำหรับ Augment ตัวนี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีโดนศัตรูแล้วนั้นเราจะได้ Archon Fury Charge ทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์และมีหนำซ้ำเรายังได้ Archon Fury Charge Speed ซึ่ง buff ตัวนี้จะมีเวลาอยู่กับเราอีก สิบ วินาที หลังจากที่เราดู Augment Loyalty ไปแล้วสิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Weak Point สำหรับเกม Godfall แล้วการที่เราจะเห็น Weak Point บนตัวศัตรูได้นั้น เราสามารถทำได้โดยการที่เรา parry ศัตรูสำเร็จ หลบศัตรู หรือรอการโจมตีแบบพิเศษจาก mini boss หรือ boss แต่ทว่ามันมีวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในการที่เราจะเห็นจุดอ่อนของศัตรูหรือว่า weak point ของศัตรูเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นก็คือการใช้ augment ที่มีชื่อว่า surety augment นี้มาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีโดนศัตรูด้วย Northern Technique มันจะทำการโชว์ weak point ของศัตรูตัวนั้นขึ้นมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องรอ มีหนำซ้ำ weak point อันต่อไปที่เราตีโดนนั้น เราจะสามารถทำ damage ได้มากขึ้นอีก และเนื่องจาก build ของเราเป็น build ที่โฟกัสในเรื่องของการเก็บ Weapon Technique Charge เพื่อทำให้เราสามารถใช้ Northern หรือ Southern Technique ได้บ่อย เมื่อเราใช้ Augment Surety คู่ไปกับการเก็บ Weapon Technique แบบนี้ มันหมายความว่าเราจะสามารถเปิดจุดอ่อนของศัตรูได้ถี่ และสามารถทำ damage กับจุดอ่อนนั้นๆ ได้เยอะขึ้น เมื่อเราใช้ Augment Surety และก่อนที่เราจะไปต่อกันผมอยากจะขออนุญาตสรุปการทำงานของการเก็บ Weapon Technique Charge และ Archon Fury Charge เราไปเริ่มที่ Drazkul's Legacy เมื่อเราใช้ Northern Technique หนึ่งครั้งเราจะได้ Blessing of Luck ซึ่งจะเพิ่ม Critical Chance ทำให้เราสามารถเก็บ Weapon Technique Charge ได้เร็วขึ้นจาก Lion Talisman และต่อหนึ่งครั้งที่เราใช้ Northern Technique ในการที่จะได้ Blessing of Luck เพื่อ Critical Chance สำหรับ Lion Talisman นั้น Augment Surety มันก็ทำงานไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะทำให้เราเห็นจุดอ่อนของศัตรู และเราก็สามารถทำ Damage กับจุดอ่อนของศัตรูได้เพิ่มขึ้น และเมื่อเราเลือกที่จะตีจุดอ่อนของศัตรู Augment Loyalty ก็จะทำงานในการเก็บ Archon Fury Charge และถ้าการตีจุดอ่อนต่อหนึ่งครั้งที่เราทำมันติด Critical Hit ด้วย มันก็จะทำให้ Lion Talisman สามารถเก็บ Weapon Technique Charge เพิ่มได้ไปในเวลาเดียวกันกับ Archon Fury Charge และถ้าเราเลือกที่จะ parry ศัตรูเพื่อที่จะเอา Weapon Technique Charge Speed จากแหวนของเราหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราได้นั่นคือในส่วนของ Weapon Technique Damage เพิ่ม ซึ่งเมื่อเรา rotate กลับมาที่ Drazkul's Legacy ในการใช้ Northern Technique ครั้งที่ สอง เราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้น และเราก็จะได้ Blessing of Luck และ Augment Surety ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่ง และเราก็สามารถ proc Augment Loyalty ได้อีกที และการทำงานทั้งหมดตรงนี้มันก็จะวนลูปกันไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราต่อสู้กับศัตรูจนกว่าศัตรูตัวนั้นจะตายไปครับ ทีนี้เราเข้ามาสู่รายละเอียดปลีกย่อยของชุดนี้ ซึ่งอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Augment กับช่องที่เหลือของมัน Augment ตัวแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือ Augment ที่มีชื่อว่า Mirror Augment นี้มาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีโดนจุดอ่อนของศัตรู มันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นติด Mark หรือว่า Debuff ที่มีชื่อว่า Mark of Weakness และถ้าเราอ้างอิงจาก Codex Mark of Weakness มันจะทำให้ศัตรูทำ damage กับเราน้อยลง และสาเหตุที่ผมเลือกใส่ Augment Mirror มาในเคสนี้มันเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เราตีจุดอ่อนของศัตรูเพื่อเก็บ Archon Fury Charge ศัตรูตัวนั้นก็จะติด Mark of Weakness ไปด้วย ในเวลาเดียวกัน สำหรับ Augment อันที่ สอง ที่ผมอยากจะพูดถึงมันมีชื่อว่า Entropy สำหรับ Augment นี้ใน Primary Stat มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Archon Fury มันจะทำการยิง missile ออกไปใส่ศัตรูสูงสุดถึง สาม เป้าหมายด้วยกัน ซึ่ง missile แต่ละอันนั้นมันจะสามารถทำ damage ได้สูงถึง เก้าพันห้าร้อย กับอีก สาม Physical Damage ใส่ศัตรู โน้ตกันนิดนึงสำหรับ Augment ตัวนี้นั้น ถ้ามันมีศัตรูเพียงแค่ตัวเดียว Augment ตัวนี้จะยิง missile เพียงแค่อันเดียว นั่นหมายความว่าศัตรูต่อ หนึ่ง ตัวจะได้รับ missile หรือว่าได้รับ damage จาก Augment ตัวนี้เพียงแค่ครั้งเดียว และสาเหตุที่ผมเลือกใส่ Augment ตัวนี้มา มันเป็นเพราะว่า Archon Fury Charge มันคือส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้ในการเก็บ Weapon Technique อย่างที่เราได้อธิบายไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้ Archon Fury ได้ค่อนข้างบ่อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ Augment Entropy มา มันก็เป็นการช่วยเพิ่ม Damage ส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้กับศัตรู และรายละเอียดปลีกย่อยส่วนที่ สอง นั่นก็คือความอยู่รอด ผมอยากจะขออนุญาตไปเริ่มที่แหวนอีกวงหนึ่งที่ใส่ แหวนวงนี้มันมีชื่อว่า Ring of the First Sword สำหรับ Primary Stat ของมันมันบอกว่าเราจะได้ Overheal ทุกครั้งที่เราตีโดนจุดอ่อนของศัตรู และเมื่อเราเอามาใช้กับ build นี้ในการที่เราจะตีจุดอ่อนด้วย Augment Surety กับ Augment Loyalty อยู่แล้วนั้น แหวน Ring of the First Sword มันก็จะให้ความอยู่รอดกับเราในเรื่องของ Overheal ซึ่ง option อีกอันหนึ่งที่เราสามารถใส่ได้ในแหวนนั่นก็คือ Ring of Noxious Power สำหรับ Primary Stat มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปาโล่ของเราไปโดนศัตรู ศัตรูตัวนั้นๆจะติด Mark of Leeching และถ้าเราอ้างอิงตาม Codex Mark of Leeching มันจะทำการคืน เอช พี ให้กับเราเมื่อเราตีโดนศัตรูที่ติด Mark นี้อยู่ หรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆ ก็คือเป็นการดูดเลือดจากศัตรูนั่นเอง และของช่วยในการเอาตัวรอดอันที่ สอง นั่นก็คือ Amulet of the Betrayer สำหรับ Primary Stat มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอช พี ของเราจะถูกลดเหลือศูนย์มันจะให้ เอช พี เรามาเพียงแค่ หนึ่ง เอช พี และตัวละครของเราจะไม่สามารถรับ Damage ได้เป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งการทำงานตรงนี้มันมี cooldown อยู่ สิบ นาที และสำหรับอาวุธที่ สอง ที่ผมเลือกใช้มาคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ทุกคนใช้กันอยู่ตอนนี้ในเกม Godfall นั่นก็คือ Legendary Warhammer Dark Star Crusher เจ้าตัว Primary Stat มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Weapon Technique กับค้อนตัวนี้นั้น มันจะสร้างโดมขึ้นมา ซึ่งโดมตัวนี้มันจะทำให้ศัตรูในโดม มีการเคลื่อนไหวช้าลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าว่าการทำงานตรงนี้มันก็มี cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนที่จากกันไปในวันนี้ นั่นก็คือในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น buff ที่เราได้ หรือที่เรียกว่า boon รวมไปถึง Boss Modifier ใน Dreamstone เพราะสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะส่งผลกับ Damage ที่เราสามารถทำได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้า Boss ใน Dreamstone มีการป้องกัน Longsword หรือว่า Longsword Resistance Damage ของเราใน build นี้ก็จะถูกลดลงไป เช่นเดียวกันกับ Weapon Technique Resistance และถึงแม้ว่าการที่เราไปลง Dreamstone นั้นเราสามารถสับเปลี่ยน Resistance ของ Boss ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ในทุกครั้งที่เราไปลง และเนื่องจากระบบ Endgame ของ Godfall ณตอนนี้มันมีการสุ่มการต้านทานในสิ่งต่างๆ ที่เราใช้ มันเลยทำให้ผมสามารถสรุปออกมาได้ว่าสำหรับ Endgame ของ Godfall แล้ว นอกเหนือจาก build หลักที่เราใช้ เราควรที่จะมี build อื่นในสไตล์อื่นๆ สำรองไว้เพื่อในกรณีที่เราไปเจอ Resistance กับ Boss ที่เราไม่สามารถสู้มันได้ด้วย build หลักของเรา และสำหรับ build อื่นๆ ที่เราจะไปดูกันในซีรีส์ build วิดีโอของเกม Godfall จะเป็นยังไง ต้องคอยติดตามชมกันใน episode หน้าครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเกม Godfall Silvermane Valorplate Build เพื่อใช้ Weapon Technique และเก็บ Weapon Technique Charge กับผม Takeshi ในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ